สวัสดีพี่น้องเมืองไทย สวัสดีพี่น้องเมืองหน้า สวัสดีทุกผู้ทุกคนเด้อคิดฮอดคิดถึงคือเก่า
ชายพนมมาแล้ว
ชายพนมมาแล้ว
ไม่ไหว
วันนี้นะครับท่านผู้ชมชายพนมก็มาทานอาหารที่ร้านร้านใครครับ
ร้านเชฟยันครับ
อืมเป็นยังไงบ้างครับอาหาร
เนื่องจากว่าทาง YouTube นะครับ FC แฟนคลับ <laughs> ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ไปอุดหนุนนะครับ
เนาะ
ตอนนี้ชายพนมนะครับ เดินสายกินข้าว
ครับ
ก็ช่องยูทูบเบอร์นะครับ
มาฝากท้องกับพี่น้องช่องยูทูบเบอร์เอ่อเชฟยันนะครับแล้ว
ยังไงก็เออ ยังไงพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามคุณหน่อย
ก็
บ้านคุณไม่มีข้าวกินเหรอครับ
ก็มีอยู่ครับแต่ว่า
ค่าเน็ตหมดเติมเน็ตหมด
ค่าเน็ตหมดครับ แล้วก็กับข้าวไม่ค่อยอร่อยเหมือนร้านเชฟยันนะครับ
อ๋อ นี่ครับ ก็คือนี่ครับ กับข้าวก็บ้านๆนะครับ อันนี้ก็มีแจ่วของจ่าแยมนะครับ แล้วก็นี่แหละอาหารประมาณนี้นะครับจ่าแยมก็เอามามอบให้เป็นของขวัญปีใหม่
โอ้กับ นี่คือน้ำพริกจ่าแหยมใช่ไหมครับ
ครับ
ผมกินตั้งนานแล้ว
อืม
อร่อยมากเลยครับ
อืม นี่ครับ
ซื้อนะครับ เท่าไหร่นะสี่สิบบาท
สี่สิบบาทครับ
โอ้โหคุ้มครับ
คุ้ม
สุดยอดเลย
อืมคุณกินให้มันเป็นตาอร่อยให้ท่านผู้ชมชมดูหน่อยครับ
ได้ครับกินกินเหมือนอะไร
นี่น้ำพริกนี้ให้กินน้ำพริก
สูวาบ
แล้วผมมากินมันหนังจีนให้พี่น้องดู
นี่ครับท่านผู้ชม
กินมัน
อืมนี่มันต้องกินแบบนี้น้ำพริกอร่อยต้องกินแบบนี้นี่
คำโต
แฟนดู
เอากินน้ำนะกินน้ำนะสีแค้นสีแค้น
แฟน
เออเป็นห่วงเป็นห่วงเครือข่ายของเรานะครับมาแล้วมาแล้วนะครับ
อร่อยจริงๆ อร่อยจริงๆเขียวอื้อ
ครับ
ยังไงก็พี่น้องบองโอนนะครับก็อย่าลืมไปดูช่องชายพนมนะครับ
เออ ครับนี่ก็
นี่คือโปรดิวเซอร์นะครับของเชฟยันนะครับ
เข้าเข้าเข้าหน้าช่องนะครับ
นี่ก็คือเจ้าของ เดี๋ยว อันนี้นี่นี่คือเจ้าของเพลงนะครับ
หันนะ
เจอของแท้นะครับ
ครับผมอุ้ยเดี๋ยวกินจานกันหรือเปล่าน่ะ
โอ้โหเฮ้ย
มันอร่อยขนาดนั้นเลยครับท่าน
โอ้โห้
โอ
ใครโทรมาอีก
ยนะครับน้ำพริก
ใครโทรมา
นี่ครับ
โทรศัพท์นะ
เอาเอาจะฝากอะไรถึง FC ก็ฝากไปครับ
เอาฝากฝากฝากเอา
โอ้โทรศัพท์เข้า โอ้ยยังไงดูดูดูหน้าจอที่ใครโทรมา
โอ้ พ่อพ่อพ่อโทรมาพ่อโทรมาพ่อโทรมา
โอ้ยใครนี่ลุงสงวน
พ่อโทรมา รับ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 
ลุงสงวนโทรมาอ่ะอ่ะอ่ะ
ที่ปรึกษาครับ
เออ
ลุงสงวนสวัสดีครับ
เปิดเปิดเปิดจออ่ะ
ลุงสงวนเข้าดูไอ้อันนั้นให้ผมหน่อยสิครับ
ฮะ
ลุงสงวนเข้าดูไอ้หน้าช่องผมหน่อยว่ามีคนดูกี่คนแล้ว
ไม่เอาคุณคุณคุณดูผมก่อน
โอ้
ครับ
อะไรคุณหงวนคุณมาอะไรเนี่ย คุณมาอะไรเนี่ย
อ๋อใจแย้มเหรอ
ครับ ไม่เดี๋ยว
พี่งวนพี่งวนน้ำพริกฝากไว้ที่เชฟยันนะมามานี่นะ
ผม เดี๋ยวผมไปดูลุงสงวนไม่ยากหรอกเดี๋ยวผมกลับไปบริษัทก่อน
อ๋อนะพี่พี่แอมนะน้ำพริกแมงดาหรือแมงดา
มุกแกเยอะนะ
แมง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 ดาตัวเมียใช่ไหมแมงดาตัวผู้หรือตัวเมีย
ไม่ได้ตัวเมียมันจะหอมถ้าตัวผู้มันจะมันจะขิวๆโอ้
เออเออ เฮ้ยตัว
ตัวผู้มันจะขิวเออตัวผู้
หอม ตัวผู้หอมสิจัน
ตัวผู้มันหอม
เออเขาอัดรายการสดนะ คุณหงวนเขาอัดรายการสดนะ ตอนนี้เขาบันทึกเทปอยู่นะ คุณพูดอะไรคุณระวังนะเพราะว่าผมไม่ตัดนะผมจะบอกให้
ลุง
แมงดอก็คือแมงประตูไงครับ
อืม
ดอดอแปลว่าประตู
จะจะมุกแกลุงส
ออกสื่อนะครับ คุณสงวนคุณต้องเรียกชื่อผมเพราะคุณอะไรนะ
คุณ คุณสายัน
ไม่ใช่อ้ายยัน
ครับนี่ก็ เดี๋ยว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 ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนเอาเอาเอาจบคลิปจบจบคลิป
จบคลิปจบคลิปอ่ะ
เร็วเร็ว
ครับก็แซ่บหลายครับ แล้วก็อบอุ่นเสมอครับที่มาหา
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณคุณคุณจะบอกอะไรกับ FC ของคุณเนี่ย
อ๋อครับก็
มองมองผมสิ
ฝาก ฝากฝาก
มองตาเบิง
ฝากฝาก FC เนาะเข้ามาดูก็ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวชายพนมก็ตามไปเหมือนกันเลย
นี่นะครับโปรดิวเซอร์ของเชฟยันนะครับ
ครับ
นี่นี่คือโปรดิวเซอร์นะ
ก็ อาจจะช้าหน่อยไวหน่อยเนาะไม่ว่ากันเนาะแต่ไปจบทุกคน
ไปหยุดเพลงใหม่
คุณสบตาผมหน่อยสิ
ครับ
เออเปิดตากว้างๆลด
love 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 ทุกคนนะครับ
ๆเดี๋ยวแป๊บนึง ปิดรายการก่อนแป๊บนึง
love love ทุกคนนะครับ นี่ก็จ่าแย้มคนเดิมนะครับ ก็เข้าไปติดตามการข่าวนะครับ
นี่นะครับจะเอ่อจะมีเพลงใหม่ซิงเกิลใหม่นะครับชื่อชื่อเพลงอะไรอย่าหาทำนะครับ
ครับ อย่าหาทำ
อืมอ่ะขึ้นนิดนึงขึ้นนิดนึง
เดี๋ยวค่อยรอติดตาม
เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวคนเอาไปร้องนะ
เชฟยันได้นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ลองให้ให้ฟัง
ครับสำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ